สวัสดี เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งฝากซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับวันนี้ อยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับพามาดู VOLVO EC สองหนึ่งศูนย์ B ครับตัวนี้เป็น B พามเป็นเครื่องหกสูบครับ เล่น อันนี้เล่นขุด เขาเรียกอะไร หินคุกเหรอ ขุดหินคุกอยู่ครับ ตัวนี้ยังเป็นเครื่องหกสูบอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าแอร์มีไหมป๋าแกเปิดประตูครับ แต่ผมจะขอไปลองด้วยครับ เดี๋ยวจะ ตักเต็มพวกนี้เดี๋ยวผมจะ จบคลิปแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมครับแล้วก็จะลองขับดูว่ามันยังแรงไหมอะไรไหมส่วน เอฟ ซี คนไหนสนใจก็เดี๋ยว ทักมาหาผมได้แล้วผมจะส่งอ่า พวกเครื่องปั๊มแพ control ต่างๆให้ดูครับ ทักมาที่ไลน์ได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ชื่อคลิปแล้วกันครับสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยค้นหาด้วยเบอร์โทรได้เลยครับ อยากดูตรงไหนอยากดูปั๊มอยากดูแพอะไรก็เดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปให้ให้หมดเลยครับ ข้อโซ่เป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็จะลองดูด้วยครับว่าเอวมีขยับไหมอะไรไหม แต่ที่ผมดูอยู่ตอนนี้คือเอวยังไม่มีขยับนะครับ ช่วงล่างน่าจะเต็มหมดมากนี่ โซ่คอยังหนาอยู่เลยครับ เขาน่าจะใส่ตามน้ำหนักครับ ดูถ่ายแล้วเดี๋ยวพอใส่แค่ ขึ้นจากคอกมืดมาหน่อยเดียวครับ คอกทึบมาหน่อยเดียว ก็ โอ้คือจวดเลยวะหัวหลาก ของเซมิโอ้ โอ้ มันก็จวดหัวหลากคันนี้วะ อีกหน่อยครับ ได้สักสี่ห้านาทีจะได้ดูกันยาวๆครับขณะนี้เวลา กำลังจะห้าโมงเช้าครับกำลังจะร้อนได้ที่เลย โอ้มาอีกพ่วงแล้วครับ โอเคครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวจบที่ หัวหน้าคันนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกป๋าแกให้ เดินรถลงมาข้างล่างกันหน่อย เพราะว่าผมจะเก็บข้อมูลตัวรถครับ แล้วก็จะลองด้วยสักหน่อยหนึ่ง โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนกับเจ้า VOLVO EC สองหนึ่งศูนย์ B Prime ครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันครับว่าจะเป็นรถอะไร คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ